ทางด้านวัดเขาอ้อที่ตำบลมะกอกเหนืออำเภอควนขนุนจังหวัดพัทลุงทีวีนำไปฝากดูสิเขาแช่กันแบบจริงจังมากนะคุณผู้ชม
สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่วัดเขาอ้อจังหวัดพัทลุงค่ะ
วันนี้นะคะพวกเราจะพามารู้จักพิธีกรรมรางแช่ว่านกันค่ะ
รางแช่ว่านคืออะไรและว่านทั้ง108ชนิดมีอะไรบ้างไปดูกันเลยค่ะ
เดี๋ยวเราจะพาไปรู้จักว่านทั้ง108ชนิดนะคะ ไปกันเลย เอว่าน108ชนิดมีอะไรบ้าง และพิธีกรรมความเป็นมาเป็นอย่างไร
งั้นเราไปสอบถามผู้รู้กันเถอะ
สิ่งนี้คืออะไรบอกตามคนใหญ่ๆนี่ชื่ออะไรบางทีรู้แต่ในหนังสือแต่ตัวยาไม่รู้
วันขึ้น8 ค่ำเดือน 3มันจะตรงกับ เดือนกุมภาหรือเดือนมีนาหรือเดือนมกราอย่างนั้นนะลูก
ให้น้องดมดู สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพนัสาแสงทอง กำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 โรงเรียนป่าพยอมวิทยาคมค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงนิชาภาหงโตกำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 โรงเรียนป่าพยอมวิทยาคมค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงนารพัฒน์ ดาดงกำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 โรงเรียนป่าพยอมพิทยาคมค่ะ
พวกเราทีมพิฆาตคงกระพัน108
ชื่อโครงงานอนุกรมวิธานว่าน108วัดเขาอ้อ
ภูมิปัญญา พิธีกรรม สรรพคุณ และแนวทางการอนุรักษ์เชิงพื้นที่ วัสดุอุปกรณ์ 1. ตำราว่านมงคล108วัดเขาอ้อ และตำราสมุนไพรวัดเขาอ้อ 2. แบบฟอร์มเก็บข้อมูลภาคสนาม 3. กล้องถ่ายภาพ 4. GPS 5. อุปกรณ์เก็บข้อมูล และทำหอพันไม้ 6. ป้ายแสดงข้อมูล และฉลากตัวอย่าง 7. คอมพิวเตอร์และโปรแกรมการจัดการข้อมูล
ขั้นตอนที่ 3 การสำรวจภาคสนามและบันทึกข้อมูลพืช เช่น การลงพื้นที่สำรวจบริเวณถ้ำสะพานบรรพตรอบวัดเขาอ้อ และบริเวณพื้นที่ต่างๆ ในอำเภอควนขนุนจังหวัดพัทลุง ขั้นตอนที่ 4 การเก็บตัวอย่างพืชและจัดทำหอพันไม้ เช่น การเก็บตัวอย่างพืชอย่างระมัดระวังโดยคำนึงถึงการอนุรักษ์ ขั้นตอนที่ 5 การจำแนกชนิดและวิเคราะห์ข้อมูล เช่น การระบุชื่อวิทยาศาสตร์ วงศ์และสกุลของว่านแต่ละชนิด พร้อมตรวจสอบข้อมูลให้ถูกต้อง ขั้นตอนที่ 6 การจัดทำฐานข้อมูล การอนุรักษ์และการสรุปผล เช่น การออกแบบฐานการเรียนรู้ และหอพันไม้108ในโรงเรียนหรือวัดเขาอ้อ
ว่านสบู่เลือดลำต้นจะแทงขึ้นจากหัวลงสู่ดิน ใบมีลักษณะรูปเปลือกกลมออกดอกเป็นช่อมีสีเหลือง ผลมีลักษณะกลมหรือไข่ สรรพคุณใช้เป็นยาอายุวัฒนะช่วยบำรุงร่างกายและช่วยเจริญอาหาร
เราจะได้รับ 1. ได้ข้อมูลอนุกรมวิธานว่าน108ที่ระบุชื่อพื้นเมือง ชื่อวิทยาศาสตร์ วงศ์ลักษณะสัณฐาน ถิ่นที่อยู่ สถานภาพการพบ และสรรพคุณเบื้องต้นอย่างเป็นระบบ 2. ได้แหล่งเรียนรู้ท ฐานข้อมูลพืชท้องถิ่น และหอพันธุ์ไม้ว่าน108สำหรับใช้ประกอบการเรียนการสอนและการจัดกิจกรรมอย่างเป็นระบบ
และ 3. ความตระหนักและความสนใจของนักเรียนและคนในชุมชนในการอนุรักษ์พันธุ์พืชที่เกี่ยวข้องกับพิธีกรรมและภูมิปัญญาท้องถิ่นรวมทั้งสามารถนำผลการศึกษาไปใช้วางอนุรักษ์เชิงปฏิบัติได้จริง
ระยะเวลาการจัดทำระยะเวลา 3 เดือน ตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน ถึงเดือนมกราคม
เนี่ยตรงนี้จะเยอะ คือมันจะเข้ายามันตัวนี้มันเป็นยาค่ะแต่ว่า คือบางที่ตัวนี้ถ้าเรากินแล้วมันจะเมา แต่ว่าเขาจะใช้แบบ ข้าวยาประมาณแบบ มันยาใต้ปลายยาทายาได้ปัญญาค่ะลูกแต่ตัวนี้ถ้ากินเรื่อนั่นจริงๆงั้นเมา แต่มันมีตอนสลอดอยู่ตอนนึง มันอยู่ตรงไหนไม่ทราบแต่มันยังมีอยู่นะ
แก้วลอง